ครับดำนะ ตามสัญญาดำ กินขนมแล้ว ขนมดำเนาะ กินเลย อ้าว ยาย ซื้อกับข้าวมาแล้วจ้า <laughs> จ้า ตามสัญญาให้ขนมหมา <laughs> ให้ขนมหมาก่อน ขนมหมาพันเห็น ให้แล้วไปรดน้ำต้นไม้แล้ว ใส่บาตรอีกแล้ว แกะขนมกันนะ สักครู่ ขนมหมาไหม ดำ มาลูกมา มา ตามขนมไหม เอา ลูกน้องบ่ทันกินตัว เอา ลูกน้องบ่ทันได้กินตัว กินไหม โอ้ย ค่าจ้างกันเนี่ย ตามสัญญาเด้อนะ สวย สวย อ่ะ จับมือลงมาเนี่ย จับได้ปะ ดำ เอ้ย ระแวง ระแวง จับมือ ขอมือหน่อย เอ้ย บ่ได้แต่ว่าเนี่ย ขนมเนี่ย สัญญานะ ขนมนะ หมดแล้ว ได้ขนมแล้วบ่จับติมือ ดำ ให้ขนมดำเด้อ ขนมดำตามสัญญาแล้วเด้อ บ่จับติมือ อุปุอยู่ อ้วนอุปุอยู่ บ่จับติมือ อ้วนอุปุอยู่ ขนมเด้ ขนมมนุษย์ ถอยหนีกันนี่แหละ จะถอยหนีกันนี่แหละ เหนื่อย ฮู้จักความอยู่เด้ แต่บ่กล้าจับมือเตะ คือบ่จับล่ะ ดำ เตี้ยดำ สวยเหรอ ว่า ไป พ่อเฮา เอาพ่อเฮา สวยแล้ว